มันควรจะเอาไปพัฒนาเรื่องสวัสดิการ เรื่องบำนาญของเขาในอนาคต มันควรคือเงิน50กว่าล้านเนี่ยคุณมองว่าน้อย เพราะว่ามันไม่ใช่เงินคุณ แต่ถ้าเอาไปรวมแล้วมันไปเพิ่มในสวัสดิการของแรงงาน มันก็ไม่น้อยสำหรับเขานะ เพราะว่าอันนี้คือความมั่นคงในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีนะเป็นรัฐมนตรีแรงงาน เวลาจะใช้เงินของแรงงานแต่ละบาทก็ควรจะรู้ว่าแรงงานเขาลำบากแค่ไหนกว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ย อันนี้คือเงินของเขาทางนั้นน้ำพักน้ำแรงของเขาทั้งหมด คุณมือเติบใช้ได้ตามระเบียบ ใช้ได้แต่มันสมควรไหมล่ะ ถึงได้บอกเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่า ถ้าผลิตเนี่ยมีคนเสียหายก็คือเงินของแรงงานเอาไปผลิต แต่ถ้าไม่ผลิตเนี่ยมันไม่เสียหาย เพราะว่ามันไม่เสียเงิน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถามหน่อยนะ ใครมันไปนั่งดูปฏิทินที่โต๊ะมั่งเวลาพี่จะมีนัดหมายอะไรเนี่ย พี่ก็จะดูในโทรศัพท์ ว่าวันนี้นัดหมายกับใครเพราะว่าพี่ก็ขี้ลืมแก่แล้ว ทุกอย่างมันก็อยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมด รวมถึงสิทธิประโยชน์ที่คุณบอกเอ้ยมันพิมพ์อยู่ในนี้ มันก็ดูได้ในเว็บไซต์ไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ใครบ้างไม่มีโทรศัพท์ กี่คนและคุณจะพิมพ์เพื่อ และเนี่ยตั้งแต่พิมพ์มากี่ปีมาแล้วเนี่ย หาคนเห็นปฏิทินเขาแทบจะไม่เจอ เอาไปไว้ไหนอะ เอาไปไว้ไหน พิมพ์เพื่อ หรือว่าจะเก็บเอาไปไว้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงเวลาตายหรือเปล่า คนจนมันถูกเอาเปรียบตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้ถูกเอาเปรียบจากเอกชน ขณะนี้เนี่ย หน่วยเราทำเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคมานาน เราเห็นเลยว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภคมากที่สุดเลย อย่างประกันสังคมเนี่ยคุณไม่จ่ายได้ไหมพอคุณไม่จ่ายเนี่ยเขาบอกว่าคุณก็หมดสิทธิ์เลย ที่คุณสะสมมาคุณจะไม่ได้เลย บังคับให้ทุกคนต้องจ่าย เวลาจ่ายไปแล้ว คุณอย่าไปใช้อะไรคุณก็เป็นสิทธิ์ของคุณเหรอคุณถือว่าคุณเป็นรัฐมนตรี คุณถือว่าคุณเป็นหัวหน้าประกันสังคม คุณจะเอาเงินใครไปใช้อะไรก็ได้เหรอ คุณไม่เห็นใจเขาบ้างเหรอเขาทำงานเหนื่อยจะตายเนี่ย เวลาจะใช้เงินเนี่ย หัดใช้สมองความรอยหยักในสมอง และหันไปมองหน้าคนทำงานบ้างว่าเขาเหนื่อยยากขนาดไหนเพราะเขาจะได้มา เขาไม่ได้นั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วเดี๋ยวก็เดือนเดี๋ยวก็เดือนได้เงินเดือนอย่างพวกคุณนะเขาต้องยืนกันทั้งวัน นั่งกันทั้งวัน บางคนเนี่ยอยู่หน้าเตาร้อนๆเหงื่อหยดติ้งติ้งติ้งเนี่ย ไม่เห็นใจเขาบ้างเลยเหรอฮะรัฐมนตรีแรงงานเนี่ย เคยใช้ชีวิตอย่างชาวบ้านเขาบ้างไหมรู้ไหมว่ากว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทเขาลำบากขนาดไหน ก็กฎหมายอ่ะ มึงเขียนมาเพื่อพวกมึงโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเคารพกฎหมายของพวกมึงก็คือกูก็ตายอยู่อย่างนี้แหละประเทศไทย คนจนก็ยิ่งจนไปทุกวันทุกวันรวยกระจุกจนกระจาย เพราะว่าไอ้รวยกระจุกเนี่ยมันมีอำนาจไง มันสามารถที่จะเอาเงินของคนจนที่มันกระจายอยู่ เอาไปใช้อะไรก็ได้